Hi วันนี้มาเจอกับพี่แจงอีกแล้วนะคะ
พี่ลุยก็มาด้วย
และนี่ก็เป็นพูลวิลล่านะคะ ที่เราซื้อเข้ามารีโนเวทใหม่เนาะอยู่ใกล้ๆกับเจปาร์คศรีราชาเป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ พื้นที่ของตัวพูลวิลล่าเท่าไหร่คุณเลย
100 ตารางวาเต็ม
ใช่ คือใหญ่มากๆ แล้วเราก็เปลี่ยนจากบ้านที่เป็นสไตล์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าสมัยก่อนเนาะบ้านมันจะเป็นเล็กๆนะ แต่พอนี้เราเห็นพื้นที่มันกว้างก็เลยออกแบบใหม่เป็นพูลวิลล่านะคะ
หน้าต่างเล็กเราก็ขยายใหญ่ให้เดี๋ยวพาไปดูว่าด้านใน
ใช่ ไม่ไปนู่นเลย
เดี๋ยวพาไปดูด้านในว่าเปลี่ยนแปลงและฟังก์ชันในการใช้งานใส่อะไรบ้างไปดูกัน
และจากที่เราเห็นนะคะ บ้านที่เป็นทรงเดิมๆใช่ไหมคะทางเราก็ออกแบบมาให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าการดีไซน์ของเรานะเป็นยังไงบ้างใช่เนาะ
เริ่มจากด้านเข้ามาเลย ตรงนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวธรรมดาเนาะพี่แจงเขาใส่อะไรเข้าไปนี่อันดับแรกนู่น
ใส่สระว่ายน้ำเข้าไปนะคะ ซึ่งเราจะออกแบบให้เป็นบ้านเดี่ยวที่เป็น luxury นะคะ เป็น luxury ที่มี pool ด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะซื้อไว้พักผ่อนอยู่อาศัยก็ได้นะคะ หรือจะเอาไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะที่นี่ ปกติเดินเข้ามาในห้องโถงตัวนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่กว้างๆโล่งๆตรงนี้ แต่ว่าเราก็มาเปลี่ยนดีไซน์ตามไปดูได้เลย
ห้องด้านในเนี่ยจะสามารถทำเป็นห้อง master ห้องสำหรับชั้นล่างเอาไว้ผู้สูงอายุก็ได้ แต่ว่าเราอะทำหน้าต่างแผงใหญ่ๆนี้เอาไว้ให้แบบหรูหราเลย และทำห้องน้ำในตัว ห้องน้ำเราก็ทำเอาไว้ให้ใหญ่โตเลยสำหรับการใช้งานที่สะดวกสบาย เดี๋ยวจะปูกระเบื้องแล้วก็ตกแต่งตรงนี้นะก็จุดนี้
แล้วโซนที่เราจัดฟังก์ชันไว้ให้นะ ตรงนี้จะเป็นประตูที่ออกไปด้านนอกนะ ปกติด้านนี้ออกด้านข้างไม่ได้เลยนะ เป็นหน้าต่าง เรากรีดเป็นประตูกระจกออกด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะโต๊ะทานอาหารไฟสวยๆให้ แล้วก็โซนนี้จะเป็นครัวนะคะ ฝั่งครัวเราก็จะมีเคาน์เตอร์ ก็ในส่วนของห้องน้ำเราออกแบบให้ใช้จากฝั่งนี้ได้นะคะ
ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เป็นห้องนอน หรือเป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์และที่สำคัญมีประตูออกสระว่ายน้ำด้านนี้ด้วย
ใช่ได้เทควิวสระ
ปล่อยเช่าก็เป็นห้องที่ขายได้อีกมุมหนึ่ง
และนี่ก็เป็นสระที่เราออกแบบไว้ให้นะคะก็ขนาดความกว้างมากถึง 3.5 คูณ 6 เมตรนะคะว่ายน้ำกันสบายๆ
โซนนี้เนี่ยเราจะทำที่นั่งเนาะแล้วก็ใส่พ่นเจ็ตตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้จากุชชี่แล้วก็นวดหลังได้ตรงนี้นะคะ แล้วโซนตรงนี้เนี่ยทำลานกว้างเอาไว้เผื่อให้บาร์บีคิวปิ้งย่างปาร์ตี้ในเรื่องของสระว่ายน้ำใกล้โซนบ้านใกล้โซนครัวด้วยตรงนี้
และบันไดนะคะ ตรงนี้พี่จันก็จะใส่เป็นกระจกใสๆให้นะเรากระจกใช่ไหมแล้วตรงนี้จากเดิมไม่มีนะ เราเจาะเป็นช่องแสงใหญ่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่แบบโคมไฟระย้าสวยๆเลยใช่ไหมคุณลุย
ใช่ก็เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะมีระยะสูงที่สามารถเล่นตกแต่งไฟได้ด้วย
ได้ค่ะและนี่ก็จะเป็น master bedroom นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าโหกว้างมากๆ ดูโซนสิ ด้านนู้นนะคะ ก็จะเซตเป็นที่นอนนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกในที่นอนก็คือมีโซฟา มีทีวีอะไรโซนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนู้น
ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะทำเป็นทางเข้าห้องน้ำสามารถแต่งตัวเป็น walk-in closet ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ระเบียงตรงนี้ไม่มีแล้วนะเราจะเป็นพื้นที่ห้องแล้วกระจกเต็มเพื่อความหรูหราห้องน้ำ master ห้องนี้เนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำในพื้นที่ตรงนี้ด้วยเผื่อใครชอบอาบน้ำแร่แช่น้ำนมตรงนี้สามารถนอนได้เลยเพราะว่าเราทำเอาไว้ให้กว้างมากเลยนะคะอันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวของ master
และด้านบนก็จะมี 2 ห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องด้านหลังที่เราสามารถมา take กับวิวสระว่ายน้ำได้แบบนี้ ซึ่งตรงนี้เราตั้งใจเซตให้เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ จากห้องนอนทำให้มองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญของห้องที่นี่นะพี่แจงบอกว่าห้องน้ำแต่ละห้องนี่แบบอลังการมากๆนะคะ ใหญ่ทุกห้องเลยมาดูสิระยะความกว้างนี่คือแบบน่าจะเกือบ3 เมตรตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำกว้างมากๆนะคะ ซึ่งเราใส่ใจกับห้องน้ำมากรู้สึกว่าใหญ่เวอร์มาก
4ห้องนอน 4 ห้องน้ำ
4 ห้องน้ำใช่ค่ะ
ฟังก์ชันใส่ให้แบบจัดเต็ม
บอกได้เลยว่าใส่ให้กันแบบจุใจมากๆนะคะ และนี่ก็เป็นพูลวิลล่า luxury นะคะ ที่เราตั้งใจออกแบบให้ไม่ว่าจะเอาไปพักอาศัยเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยเช่าเพราะว่าทำเลบอกได้เลยว่าอยู่บนถนนอัสสัมชัญไร่กล้วยใกล้ๆกับเจปาร์คนะคะ ออกมอเตอร์เวย์ง่าย หรือจะไปโรบินสันก็ง่ายไปเซ็นทรัลศรีราชาง่ายนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ตรงนี้พร้อมอยู่มากๆรถจัดเต็ม built-in ให้ด้วยนะคะ ติดต่อได้ที่ไหนคะคุณลุย
ต่อได้ที่ช่องทางตรงนี้เลยค่ะ เพราะเรามีโปรโมชั่นนะให้สำหรับคนที่เข้ามาชมบ้านหรือว่าสนใจบ้านระหว่างที่เราทำบ้านนะคะ ที่สำคัญเรามีเพียงแค่ 3 หลังเท่านั้นนี่เพราะฉะนั้น
3หลังเท่านั้นรีบมาจองก่อนเลย
รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเจอกัน
โอเค
บ๊ายบาย
บาย